ในการตรวจรับน้ำมันนั้นมีขั้นตอนมากมาย ทั้งเรื่องของความปลอดภัยและความถูกต้อง แล้วทุกวันนี้คุณทำได้ถูกต้องหรือเปล่า ปลอดภัยมากพอหรือยัง วันนี้เรามาดูวิธีการตรวจรับน้ำมัน 9 ต่อ 9 ขั้นตอน เพื่อให้การตรวจรับน้ำมันของคุณเป็นไปได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพกันนะครับ ต่อที่ 1 ตรวจรถให้พร้อม รถขนน้ำมันจะต้องจอดนิ่งสนิท ดึงเบรกมือและปลดเกียร์ว่างให้เรียบร้อย ดับเครื่องยนต์ หลังพนักงานขับรถลงจากรถให้ล็อกประตูด้านขวาทันที ขั้นตอนนี้สำคัญอย่างมาก อย่าลืมวางขอนหนุนล้อ และวางกรวยยางรอบรถ พร้อมเตรียมถังดับเพลิงให้พร้อมเพื่อความปลอดภัย เพราะน้ำมันเป็นวัตถุไวไฟ Safety First นะครับ ต่อที่ 2 ตรวจเอกสารให้ครบ พนักงานขับรถจะต้องแจ้งชื่อ ที่อยู่ สถานที่จัดส่ง และส่งเอกสารลงน้ำมันให้ตรวจสอบว่า ข้อมูลทุกอย่างตรงกันตามที่ระบุในเอกสารหรือไม่ ส่วนเจ้าหน้าที่รับน้ำมันจะต้องตรวจเอกสารให้ครบเรียบร้อย ต่อที่ 3 ตรวจสภาพซีลและหมายเลขซีล พนักงานขับรถจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่รับน้ำมันก่อนทุกครั้ง ว่าน้ำมันของลูกค้าอยู่ในช่องใด เพื่อป้องกันการดึงซีลผิดช่อง และทำการตรวจสอบซีลวาล์วจ่ายด้านล่าง พร้อมเจ้าหน้าที่ว่าอยู่ในสภาพดีแน่นหนา ไม่ถูกแกะหรือตัดมาก่อน จากนั้นตรวจสอบหมายเลขซีลทุกจุดว่าตรงกับที่ระบุในใบส่งสินค้าหรือไม่ ต่อที่ 4 ตรวจสอบปริมาณน้ำมันในถังรับก่อนลงน้ำมัน เจ้าหน้าที่รับน้ำมันและพนักงานขับรถ จะต้องตรวจวัดปริมาณน้ำมันในถังรับก่อน พร้อมทั้งขนาดความจุของถัง และปริมาณน้ำมันที่ถังรับได้อีก หากพบว่าถังรับยังสามารถรับน้ำมันได้ เจ้าหน้าที่ก็สามารถกรอกรายละเอียดยืนยันในใบกำกับการลงน้ำมันและดึงซีลได้เลย ต่อที่ 5 ตรวจสอบชนิดน้ำมันและสิ่งเจือปน เจ้าหน้าที่รับน้ำมันและพนักงานขับรถ จะต้องสวมแว่นตานิรภัยก่อนทำตามขั้นตอนการตรวจสอบ อย่าลืมนะครับ Safety first ทำการปิดฟุตวาล์วก่อนเดรนน้ำมัน เตรียมภาชนะโลหะสำหรับเดรนน้ำมันให้พร้อม ตรวจสอบว่าได้คีบสายดินกับรถขนส่งน้ำมัน จากนั้นทำการเดรนน้ำมัน เพื่อตรวจสอบว่าชนิดน้ำมันในถังตรงกับใบกำกับการลงน้ำมันและไม่มีสิ่งเจือปน ต่อที่ 6 ต่อท่อและควบคุมการลงน้ำมัน พนักงานขับรถและเจ้าหน้าที่รับน้ำมัน ร่วมกันต่อท่อให้ถูกต้องและปลอดภัย โดยต่อสายที่จุดรับน้ำมันก่อนนำไปต่อที่จุดส่งน้ำมัน พร้อมต่อท่อไอน้ำมันให้เรียบร้อย จากนั้นเจ้าหน้าที่รับน้ำมันเซ็นอนุมัติการลงน้ำมันทีละช่องหรือถังก่อนเปิดวาล์วและควบคุมการลงน้ำมันจนเสร็จเรียบร้อย ต่อที่ 7 ตรวจน้ำมันค้างถัง โดยการเปิดวาล์วก้นถัง และเปิดวาล์วทางจ่าย จากนั้นเดรนน้ำมันที่ค้างให้ครบทุกช่อง ต่อที่ 8 ตรวจปริมาณหลังลงน้ำมัน หลังจากลงน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ให้ร่วมกันตรวจปริมาณน้ำมันในถัง และตรวจสอบให้แน่ใจว่าระดับน้ำมันในถังถูกต้อง จากนั้นลงรายละเอียดในใบกำกับการลงน้ำมัน ต่อที่ 9 ตรวจขั้นสุดท้าย เซ็นรับและเก็บอุปกรณ์ ขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบความเรียบร้อย และยืนยันความถูกต้อง จากนั้นลงบันทึกเวลาลงน้ำมันในใบเดินรถ พร้อมลงชื่อทั้งพนักงานขับรถและพนักงานรับน้ำมัน หากปฏิบัติได้ตาม 9 ต่อ 9 ขั้นตอนตามนี้ ก็มั่นใจได้เลยว่าการตรวจรับน้ำมันของคุณนั้นถูกต้องและปลอดภัยอย่างแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก Safety First ด้วยความปรารถนาดีจาก Shell